จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อว่าที่บ่าวสาว ตูน ก้อย มาเจอปั๊บใบเตยโดยบังเอิญ ช่วงนี้เราได้เห็นคู่รักบันเทิงหลายๆคู่ เริ่มสละโสด จูงมือกันเข้าประตูวิวาห์กันไปหลายคนแล้วนะคะ ทำให้เราเนี่ยได้เห็นภาพน่ารักน่ารัก และอีกไม่นานก็ใกล้จะถึงวันวิวาห์ของสองคู่รักสายร็อกเกอร์ อย่างตูนบอดี้สแลม และสาวก้อยรัชวิน กับอีกคู่หนึ่งคือหนุ่มปั๊บโปเตโต้ และสาวใบเตยสุวพิษค่ะ ซึ่งคู่ของหนุ่มปั๊บและก็สาวใบเตยจะเข้าพิธีก่อนในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ ส่วนของพี่ตูนกับสาวก้อยก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือนเดียวกันเลยค่ะ เวลานี้จึงอยู่ในช่วงที่ทั้งสองคู่เดินสายแจกการ์ดแต่งงาน แต่ด้วยความบังเอิญหรือโลกมันกลมก็ไม่ทราบนะคะ ทั้งสองคู่นี้ได้มาเจอกันพอดี ในขณะที่กำลังเดินสายแจกการ์ดอยู่นั่นเองค่ะ งานนี้เลยแลกการ์ดกันแบบงงๆ แต่ก็ทำให้เราเห็นโมเมนต์น่ารักๆของทั้งสองคู่ ซึ่งสาวก้อยได้โพสต์ภาพ พร้อมกับระบุข้อความไว้ว่า ความบังเอิญเดินสวนกันในวันแจกการ์ด เลยถือโอกาสแลกการ์ดกันซะเลย ดีใจมีรุ่นพี่นำร่องแต่งก่อนสองอาทิตย์ อิอิ ยินดีกับคู่นี้ที่สุดเลยค่ะ หลังจากที่ก้อยได้โพสต์ภาพไปแล้วนะคะ สาวใบเตยก็เข้ามาตอบคอมเมนต์กลับไปว่า ขอนำไปก่อนสองอาทิตย์นะคะ อยากบอกว่าการ์ดพี่ก้อยพี่ตูนสวยมาก เจอกันที่งานค่ะ dramanews ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับสองคู่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย